สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเหลือง ก๋วยเตี๋ยวเส้นเหลืองค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเส้นเหลืองเส้นจุกๆไปเลยค่ะทุกคน มีถั่วงอกแล้วก็ ใบโหระพา ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อค่ะทุกคน เนื้อเปื่อยเซฟๆ อ่า ซดน้ำก่อน ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ความเปรี้ยวนำค่ะ กินแบบนี้เลยนะคะ ลูกชิ้นเด้งๆค่ะ มีความเผ็ดด้วยน้ำพริกเผา ทุกคน อร่อยมาก เซฟเซฟ ใบโหระพา แซ่บมากค่ะ โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย